เริ่มเลย
นี่แหละ
เริ่มเลย
นี่แหละนี่แหละอ่ะ
อ่ะยังไงกับคอมเมนต์นั้น
อะไรนะครับ
รักนะครับ
รักนะครับ
เรียกว่าเราเผื่อแผ่ความรักให้กับทุกคนไง
นี่แหละ
ไม่ได้บอกแค่เขาคนเดียวบอกก็เพื่อนๆก็บอกเหมือนกันพ่อแม่ก็บอก
เออแต่ไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนเลยไปคอมเมนต์เขา
คอมเมนต์ใหม่ก็คอมเมนต์เหมือนกัน
หรอ
นี่บอกรักดาวิบ่อยจะตาย
เออ
ลองเลื่อนดูดิ
ยังไงนะยังไงนะอ่ะ
ส่งเลยเหรอ
อ่ะเป็นไงบ้าง
เอ อ
เป็นไงคำอวยพรของเขา
คำอวยพรน่ารักน่ารักครับซึ้งซึ้ง
ซึ้งไหมฮะ อืม คือปกติเขาเป็นแนวโรแมนติกอยู่แล้ว
อันนี้นานๆทีนะนานๆทีจะเป็นอย่างนี้ทีใช่
เอาเหรอ ปกติเขาไม่ค่อยหวาน
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
อ่ะแล้วปกติเขาเป็นยังไงอ่ะ
เออ
ๆก็จะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะ นิ่งๆหน่อย
เออ
กักๆอะไรเงี้ยครับผม
แล้วของขวัญที่เขาส่งไปที่บ้านถูกใจไหม
เออ
ก็ถูกใจ
เออ
ก็ได้ใช้แล้ว
ได้เป็นไรพี่มิว
เฮ้ยให้ spoil เลยเหรอไม่มีใครรู้เลยอ่ะ
สปอยเลยอยากรู้
เออไม่มีใครรู้
ก็เหมือนประมาณว่าคือเขารู้ว่าเราชอบดูพวกหนังซีรีส์ครับ
ฮะ
เขาก็เลยจัดเซต home theater มาให้
เหรอ
โอ
จริงเหร้อ
ก็ดูเพลินดีมันดูในโรงหนัง
เออ
โฮมเธียเตอร์มาติดตั้งที่บ้านเราเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้ก็เหมือนเราก็ช่วยกันเองนั่นแหละ
แล้ว
อ๋อ
ต่อกันเอง ไม่ก็เป็นห้องเดิมนั่นแหละครับผม
อ๋อ
มาต่อ
คือตุลก็คือมาติดตั้งให้เองเลย
เออ
เขาติดตั้งไหมมิวติดตั้ง
ผมติดตั้ง
เออ
ก็นึกว่าแบบมาติดตั้งเลย
ผมมานั่งแกะ
ยังไงแล้วพอติดตั้งเสร็จแล้วเขามาดูกับเรามามัน surround มะ
ก็ surround
เออ
ชอปเปอร์เห่าเลย
ได้ลองยังได้ลองดูอย่าง
ได้ลองดูแล้วครับผมก็ดูไปหลายเรื่องแหละเพลิน
เออ มี มีรีวิวเลยบอกเขาว่าเออดีมากอะไรเงี้ยถูกอกถูกใจยังไงอะไรเงี้ยพี่มิว
เสียงมาสนั่น
ก็บอกส่วนตัวไปเรียบร้อยแล้ว
เออบอกไปว่า
ชอบ
ชอบ
หมายถึงชอบ home theater หรือว่า
ชอบ เขาหรือชอบ home theater
ชอบของขวัญ
อ่านี่แหละนี่แหละ
อ่ะเราได้ดูสัมภาษณ์เขาล่าสุดไหม
เออ
ก็แอบได้ดูเหมือนกันครับเหมือนก็ได้
เป็นไงบ้างครับ
เออ
ส่องทวิตเตอร์แล้วแบบแฟนๆก็แบบโพสต์มาให้ดูว่าเนี่ยไปตัดมาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเอาแสดงว่าวันนั้นที่เขามาออกงานแล้วให้สัมภาษณ์คือไม่ได้บอกเราก่อนว่าจะพูดนะหรืออะไรอย่างนี้
ก็น่ารักดี คือเหมือนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีงานนะแล้วก็ต้องมี
เอ๊ะกดถล่ม
เออ
สัมภาษณ์
มึงถล่ม
เออ
แต่ก็ยังไม่ได้เข้าไปดูยาวๆว่าเป็นยังไงบ้าง
กลม
อึ้งไหมอึ้งกับคำสัมภาษณ์ไหมเออ
แต่เขาตอบน่ารักนะ
ก็น่ารักดีนะ
ใช่เพราะเขามีอันหนึงที่คนว่ากำลังศึกษา
เออ ก็ศึกษาการอย่างเงี้
เรียนรู้กันไป
ย
พี่มิวรู้สึกไงกับคำนี้คำกำลังศึกษา
ก็เหมาะกับชื่อผมดี
ทำไมอ่ะ
ผมชื่อสุภสิทธิ์ครับผม
อ่าแล้ว
ก็ให้แบบว่า ควบคู่กับการเรียน
อ๋
ก็
ก็ต้องเรียนรู้ศึกษากันไป
อ เออ
ในทุกๆเรื่อง โยงไปไหนเนี่ย
จบปริญญาโท
<laughs> งงมากแกดแพดเอาซะงงเลย
เออถ้าเขาบอกว่ากำลังศึกษากันอยู่เราแล้วถ้าถามว่าเรากับมิว
เออกับ
กับพี่ตุล
มิวกับตุลยังไง
เออยังไง
ก็ตามที่เขาบอกแหละก็ศึกษากันไปเรื่อยๆ
เออ
เออ
ไม่ว่าในฐานะอะไรก็ตาม
เอ
นี
เริ่มตะกุกตะกักแล้ว
่ <laughs> แต่พอเห็นเขาให้สัมภาษณ์เราโล่งไหมพี่มิวว่ามันหมายความว่ามันก็เหมือนแบบอ่ะก็ต่างฝ่ายต่างแล้วออกมาพูดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า
สบายใจแล้วกันครับ
อืม
โล่งๆแหละก็สบายใจครับผมที่
เออ
ก็เหมือนเขาก็พูดในมุมเขาเราก็พูดในมุมเราแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไปในทิศทางเดียวกัน
แต่หลายคนมองว่ามันเหนือความคาดหมายเพราะปกติตุลไม่ค่อยพูดและแสดงออก
เออ อืม
ใช่ไหมผมก็เหนือความคาดหมายเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เซอร์ไพรส์เหมือนกันเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เออ
ไหมวันนั้น ไม่ได้ดูเลยครับมาตามดูทีหลังเขาได้แหละเป็นคนบอกให้ตามดู
เออ
เออ
เนี่ยว่าสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้าง
เออ
ยิ้มไหมยิ้มไหมเรายิ้มไหม
บิดไหมนั่งดูไปแล้วบิดเขินเออ
เราต้อง ก็น่ารักดีครับน่ารักดี
อ๋อแล้วจะมีโอกาสร่วมงานกันไหมคะแบบว่าออกงาน
เออ
ออกงานคู่กัน
คู
อื่
อะไรเงี้ยไหนๆก็
ม
ก็มีโอกาสครับผมก็มีหลายๆแบบหลายๆงานติดต่อมาเหมือนกัน
พูดละ
ฮะ
แต่ก็อยู่ในช่วงคุยอยู่ว่าเอ๊ะเราควรจะรับหรือไม่รับอะไรยังไงดีเรื่องคิว
อ่า
อ๋อ
ด้วยครับ
อ๋อ
จริงๆมันมองภาพออกไหมว่าจะ
ต้องดูรูปแบบงานไหมว่าเป็นงานแบบไหนหรือว่าอะไรยังไง
ก็เอาจริงถ้าเป็นงานที่เหมือนเหมาะสมกับเราแล้วกันก็รู้สึกว่าก็เหมาะที่จะรับ
ค่ะแล้ว
เออ
จริงๆเขินไหมขนาดเราออกคนเดียวเรายังเขินเลยถ้าออกคู่เขาเราไม่เขินกว่านี้หรอ
ให้เรียกว่า
นั่นไง
เป็นมันก็เป็นเพื่อนกันไม่เห็นต้องเขินเลย
อ้าวเราเรียกว่า
เออเอ้ยเหรอ ศึกษาดูใจแสดงว่ามันไม่ใช่เพื่อนแล้วมันมากกว่า friend zone แล้วนะ
เป็นพี่น้องและเพื่อนที่ศึกษาดูใจ
อ๋
อ๋
กัน
อให้เรียกว่าคู่
อ
ใจกันคือดูใจยังไงครับมิว
อะไรคะ
แฮชแท็กยาวจังเลย
เออ
ให้เรียกว่าคู่จิ้นคู่เพื่อนคู่ซีหรือคู่อะไรดีคะ
กัลยาณมิตรคู่เฟื่อน
เป็นคู่กัลยาณมิตรที่ดีแล้วกัน
หรอ
หรือว่าคู่กันแล้ว
อ๋อ ไม่แคร์กันหรอก
ก็ไม่แคล้วกันหรอก
เมื่อคู่
เออ
มันแน่นอน มันแน่นอน
<laughs>
อย่างมิวเองประทับใจเลยในตัวเขาอย่างเขาบอกว่าเขาประทับใจในตัวเราที่แบบเราแบบเป็นผู้ใหญ่กว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม เออ
ก็ผมมาชอบความ positive ของเขาครับชอบความแบบเหมือนอยู่ด้วยแล้วเหมือน
ฮะ
energy ดี เวลาไปไหนอยากไปเที่ยวด้วยกันก็สนุกมากๆเลย
อืม อืมที่เราเขาเหมือนเป็นคนคิดบวกอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่มิว
อืม
ใช่คือเขาเป็นคนที่เหมือนแสดงออกแล้วก็ความคิดที่มันต่างๆด้วยเนี่ยมันจะเป็นแนวบวกหมดเลย
เออ
เรารู้สึกว่าเหมือนเราได้เหมือน
พลังบวก
มีพลังบวกจากเขามาเรื่อยๆ
อืม เราก็เลยตกหลุมรักเขาไปเลย
อุ๊ย
เพื่อนเพื่อนตกหลุมรักเหรอ
รู้สึกว่า อยู่ด้วยแล้วมีความสุข
อ่า
อ่า
คุยกันทำไมเนี่ยกำลังเคลิ้มเลย
เหมือนเป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะ
เพราะ
เออ
ครับผมก็จะรู้เรื่องเลย
อ่ะอีกอย่างหนึ่งหลายคนก็โฟกัสรูปที่เขาอวยพรเขาถามว่าคู่เพื่อนคู่นี้ไม่มีเสื้อใส่กันเลยเหรอ
ฮะ ทำไมเน้นถ่ายเปลือย
อุ๊ย
ไม่
เปลือย
เขาไปทะเล
ไม่ใช่เปลือยข้างบนเปลือยข้างบน
มันอยู่ทะเล
อ
เออเหมาะ
ก็
่า
สมเหมาะสม
เป็นชุดที่เหมาะกับชายหาดไง
อ๋อ
อ่าไปทะเลก็ต้องแต่งแบบ summer หน่อย
ชาย summer ก็เลย
แสดงว่าซัมเมอร์นี้ก็ไปด้วยกันแน่นอน
เออ
ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวช่วงเดือนหน้าก็จะมีบินหลายประเทศเหมือนกัน
แสดงว่าภาพเซตจริงๆเราก็มีคู่กันมาตลอดแต่ว่าแบบทยอยลงยังมีสต็อกอยู่ไหมพี่มิว
ก็มีเยอะเหมือนกันแต่แค่ลงบ้างไม่ลงบ้างอะไรเงี้ย
เออ อ๋อเก็บไว้ดูกันเองบ้าง
เก็บไว้ดูบ้าง
เออ
อะไรนะครับ สกรีนเยอะไหม
ต้องส่งให้เขาดูไหมว่ารูปนี้
คือก็พยายามครับบางทีเขาก็ชอบบอกว่าเนี่ยไม่ยอมส่งมาให้ดูเลยเวลาลงรูป
อืม อ๋อ
เออแต่พอลงทีมันก็รอดทั้งคู่นะหมายถึงว่าซิกแพคมันก็ได้ทั้งคู่นะ
อืม
ขอบคุณ
มันก็เหมาะสมกันอยู่
เรามีแอปพลิเคชันช่วยครับ
ใช้แอปด้วยเหรอพี่มิวใช้แอปเหรอ
มัน
ก็ต้องบ้างนิดนึง
มันห่วงในกันและกันบ้างไหมแบบคือมันโชว์เยอะไปแล้วนะอะไรเงี้ย
เออ เออ
เออจริงๆก็ไม่ค่อยครับผมรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเหมือนเรื่องร่างกายก็เป็นสิทธิของแต่ละคนแล้วกันก็
สิทธิอืม
อืม
อืมผมโบราณนะเนี่ย
แล้วแต่
เออ
เออ
วันเกิดไปกินข้าว
เออวันเกิดไปกินข้าวนี่ยังไง
กิน
แหล่งข่าวเขาก็ซิปมาเลยว่าเออวันเกิดไปกินข้าวด้วยกัน
ก็มีไปกินก่อนครับผมเพราะว่าวันเกิดเนี่ยไปมิลาน
อ่า
fashion week ก็เลยไม่ได้อยู่ที่ไทยวันเกิด
อ๋อ มีของขวัญให้แล้วเนาะ
ใช่เรียบร้อยแล้ว
เออมีอวยพรยังไงอวยพรก็คือที่เขาโพสต์เลยหรือว่า
โอ้แต่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเรื่องแบบเรื่องงานเรื่องความสำเร็จอะไรพวกนี้
เออ มีความเป็นห่วงอะไรกันบ้างไหมระหว่างกันพี่มิวที่แบบว่าตั้งแต่ รู้จักกันอะไรเงี้ยเป็นห่วงอะไรเรื่องสุขภาพหรือเรื่องอะไรยังไงบ้าง
เอาเขาก็อย่างผมเขาก็เริ่ม ขึ้น30แล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนกัน
อืม เออ
ก็อยากให้ดูแลตัวเอง บางทีหมอนัดบางทีเขาก็แบบทำงานหนักเกินแล้วไม่ค่อยไปหาหมอ
เออ มีปรึกษากันบ้างไหมเพราะเห็นเหมือนตุลก็จะทำธุรกิจทำอะไรใดๆเออ
ก็คุยกันทุกเรื่องเลยครับผม ว่าแบบต้องยังไงบ้างใครพูด
เออ
ก็แบบ
สาวเอฟเฟกต์
ทำอะไรยังไงบ้าง
เออ
เอาเพราะอย่างผมก็จบทางวิศวะมาเหมือนกัน
อ๋อ
ก็แบบเรื่องธุรกิจก็เลยแบบให้คำปรึกษาเขาได้
เออก็เป็น partner ในชีวิตจริงแล้วก็ partner คำปรึกษา
เรื่องการทำงาน
อ่า
แต่แปลกนะเพราะกลับมาอยู่ไทยเราบินตลอดเลยเนอะ
เออ
เออแปลกเหมือนกัน
เออ
ใช่ไปงานต่างประเทศเยอะครับอย่างช่วงมีนาเมษาก็ไปต่างประเทศเยอะเหมือนกัน
เออ
แต่ก็ไปด้วยกันไหมเขาตามไปด้วยไหม
ก็ไปคนเดียวนี่แหละ
อ๋อเหรอ เออคิดถึงไหมฮะ
ก็เราก็มีวิดีโอคอลไง
อ่า ก็หายคิดถึง
ไม่ตายไป
เออ
การ
ต่อ Wi-Fi
ต่อ
เออ
โรงแรมแล้วกัน
นี่แหละคนจริง
ไม่ได้พูดเรื่องงานเลยเนี่ย
เออ
รักระยะไกลไม่มีผลเนาะพี่มิวเนาะ
สุดท้ายแล้วคือ
เราวิดีโอคอล
สุดท้ายแล้ว MewSuppasit ไม่ตายใหม่
เออ เออนี่แหละ
โอเคขอบคุณ
สุดท้ายอยากยินจากปากพี่มิวอ่ะ
ว่า
รักรักนะครับพูดยังไงฮะ
รักนะครั
อ่านี่แหละได้ไฮไลท์แล้ว
บ
รักใคร
รักทุกคนเลยครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ฝากผลงานตอนนี้มี on air ครับผมมนต์รักลูกทุ่ง
ละครมนต์รักลูกทุ่งเป็นไงบ้างลูก
ครับผมก็มาถึงครึ่งเรื่องแล้ว
อ่ะ
ก็แฟนๆก็ให้การตอบรับดีมากเลยครับผมก็ฝากติดตามอีกครึ่งเรื่อง
จะมีแฟนมีต
ครึ่งหลังที่เหลือด้วยฝากติดตามด้วยครับแล้วตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่
อีกแล้วเหรอ จ้ะ
ก็ฝากติดตามด้วยครับผม
อ่านี่แหละนี่แหละ ไม่ได้มีแต่เรื่องความรักเนอะผลงานก็มี
ใช่ฝากผลงานด้วยเลยอ่ะ
คุณเรื่องความรักกับเมื่อกี้
ใช่